ที่หนึ่ง
ดูคันดูคันดูคัน ดูคันดูคัน จอดรถดูเลย มาแล้วครับมาแล้วครับจัดกันไปยาวๆ อัดกันไปหนักๆ เออเหมือนให้เรามาเป็นเด็กตักปลานะเนี่ย เรามันก็นึกว่าเซียนแท้ๆอยากตก <laughs> โอ้โห โอ้โหยัง โอ้โหอัดไม่เข้าครับอัดไม่เข้า อัดไม่เข้าครับ โอ้โหใหญ่เว้ย เห็นแต่หาง
โอ้ย เสียงร้องก็ไม่ไม่ออกเท่าไหร่หรอกนะ ย่อยครับแต่ในพัน
อ๋อ ที่หนึ่ง
ดูดูคันดูคันดูคัน ดูคันดูคัน จอดรถดูเลย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมครับ ไม่ลอยด้วยไม่ยอมด้วยไม่แล้วไปแล้ว
รอ
ใช่ใช่
ตัวได้ที่หนึ่งจับครับ
ใหญ่โอ้โหห้าโลแปด <laughs> โอ้โหสองโลไม่ขาดตัวเนี้ยปลานิลนะ เอาละเอาละ ลอยมาลอยมา โอ้ย
เข้าแล้ว เข้าแล้วดู
หลุด บอกแล้วมันอัดหนังจัดเบ็ดอ้าเลย <laughs>
เสียดายนะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่มากอะ
เห็นตัวแล้วด้วย เออเห็นตัวแล้วเสียดาย
ฮะ
เบ็ดไม่ฮะ เบ็ดมันเล็ก
เออ